รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบจำนวนเต็ม โดยใช้เกม CATAN ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ ประเภทสื่อเพื่อการจัดการเรียนรู้ ผู้นำเสนอผลงาน นายTiTiJiTเดิมขันมณี ตำแหน่งครู โรงเรียนศรีนครินทร์วิทยา อำเภอขวาวศรีนครินทร์ จังหวัดสุรินทร์ สหวิทยาเขต สาม ความสำคัญของผลงาน เกมการศึกษาเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อการฝึกทักษะ เพราะจะช่วยให้นักเรียนเกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียน มีทักษะการสังเกตและคิดหาเหตุผลที่ดี จากที่กล่าวมาข้างต้น ครูผู้สอนจึงได้เกิดแนวคิดที่จะจัดประสบการณ์ การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบจำนวนเต็มโดยใช้เกม CATAN ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติจริง ผลิตสื่อสีสันสดใสเพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียน และให้มีความสุขในการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบจำนวนเต็มโดยใช้เกม CATAN สอง เพื่อพัฒนาทักษะการคิดคำนวณ สาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนจำนวน สามสิบ คนได้เข้าร่วมกิจกรรม เชิงคุณภาพ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ที่สูงขึ้น กระบวนการผลิตผลงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่ หนึ่ง การเตรียมและวางแผน ประชุมครูที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้บริหารเพื่อเสนอปัญหาและร่วมกันวางแผน วางแผนออกแบบและกำหนดปฏิทินการดำเนินงาน ขั้นที่ สอง การดำเนินงานตามแผน วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน สำรวจสภาพพื้นฐาน วิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล จะทำแผนการจัดการเรียนรู้ สร้างนวัตกรรมใบกิจกรรม ประกอบการจัดการเรียนการสอน ขั้นที่ สาม การติดตามและสำรวจ ตรวจสอบ นักเรียนและครูร่วมกันตรวจสอบและประเมินผล และวิเคราะห์ผลการจัดการเรียนรู้ สรุปและรายงานโครงการต่อผู้บริหารและครูที่เกี่ยวข้อง ขั้นที่ สี่ การพัฒนาและแก้ไข นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ร่วมกับครูผู้เกี่ยวข้อง เพื่อจะได้นำไปเป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ผลการดำเนินการ ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนมีทักษะทางคณิตศาสตร์ ได้ลงมือปฏิบัติ เกิดเจตคติที่ดี ต่อวิชาคณิตศาสตร์ มีความคิดริเริ่มแปลกใหม่ มีทักษะทางสังคม รู้จักรอคอย และมีความรอบคอบมากขึ้น ผลที่เกิดกับครูและผู้บริหาร ครูและผู้บริหารมีคุณภาพ ได้รับความไว้วางใจ และสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจและให้ความร่วมมือ มีการนำเกมที่ครูสอนไปต่อยอดใช้เล่นกับเด็กที่บ้าน ผลที่เกิดกับชุมชน ทำให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น ผู้ปกครองชุมชนให้ความร่วมมือช่วยช่วยเหลือโรงเรียนในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้และสร้างองค์ความรู้ให้นักเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนมากขึ้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ที่สูงขึ้น นักเรียนมีทักษะการคิดคำนวณและเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ปัจจัยต่อความสำเร็จ หนึ่ง โรงเรียน ผู้บริหารและคณะครูให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วมและให้ความช่วยเหลือการจัดการเรียนรู้ด้วยดี สอง ความรู้ความเข้าใจของคุณครูในการจัดกิจกรรม และ สาม นักเรียนให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับ การนำเกมมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสนใจในเนื้อหามากขึ้น ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่คงทน ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน ซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีทัศนคติมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนคณิตศาสตร์ เกิดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ การเรียนรู้ และสามารถนำไปพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสาระอื่นๆได้ การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ และรางวัลที่ได้รับ หนึ่ง การเผยแพร่นวัตกรรม การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบจำนวนเต็มโดยใช้เกม CATAN นี้ ได้เผยแพร่ในกลุ่มไลน์โรงเรียน ในกลุ่มไลน์ของชั้นเรียน สอง กิจกรรมเกม CATAN ได้เผยแพร่ให้ครูในสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในโรงเรียน และนำไปทดลองใช้กับระดับชั้นอื่นๆ สาม กิจกรรมเกม CATAN ได้เผยแพร่ในกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี ของครูในกลุ่มสาระอื่นๆ ของโรงเรียน เนื่องจากสามารถนำไปบูรณาการใช้ได้กับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ